สวัสดีครับคุณต้อม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณต้อมตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่แถวแถวลาดพร้าวนี่แหละครับผม
อยู่แถวลาดพร้าวลาดพร้าวนี่วันนี้อากาศเย็นเหมือนเมื่อวานไหม
ครับ ใช่ฮะอากาศกำลังดีเลยครับตอนนี้
รีบกอบ
ตาปือๆครับผม
รีบกอบโกยนะเพราะว่าเขาประกาศแล้วว่าเขากำลังจะจากเราไปแล้วนะหน้าหนาวอ่ะ
<laughs> ครับสั้นเหลือเกิน
<laughs> เออมามาเร็วไปเร็วเหลือเกิน
ครับผม อืมครับพี่แจ๊ค
เออ นะฮะในส่วนตัวเนี่ยคุณต้อมกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
เคยไปเล่าที่รายการพี่แจ๊คครั้งหนึ่งนะฮะนานมาแล้วครับปีสองปีได้ครับผม
ประมาณปีสองปี ตอนนั้นเล่าเรื่องอะไรจำได้ไหมครับ
อ่าใช่ครับผม จำไม่ได้แล้วฮะพี่แจ๊คมันนานมากแล้วแล้วตอนนั้นน่ะเพิ่งหัดเล่าใหม่ๆพี่แจ๊คเล่ามั่วไปหมดเลยตอนนั้น
<laughs> เฮ้ย
เออ
ไม่เป็นไรแล้วมาเล่าที่นี่บ่อยไหม
ครับ อามาบ่อยครับผมก็คือหลังจากวันนั้นมาก็ลองมันก็ถือว่าเป็นเวลาว่างอย่างหนึ่งนะพี่แจ๊คเป็นเหมือนกับกิจกรรมยามว่างของตัวเองแล้วกันแบบได้ลองหัดพูดหัดคุยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ทำให้เราดีขึ้นดีขึ้น
อืม อืมอืม อะไรที่มันทำแล้วมีความสุขทำไปเถอะ
ครับผม
มันไม่เดือดร้อนใครถูกป่ะ
ใช่ฮะ
มันคือการสร้างความสุขให้กับคนฟังเล่าเรื่องผี
ครับผม ครับ
เออมาคุณต้อมครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันดีกว่าเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ20ปีที่แล้วเป็นเหตุการณ์ที่รุ่นน้องเนี่ยเขาไปเจอมา
ครับผม ครับผม
เสาหลักหมู่บ้านเป็นยังไงเรื่องนี้
ครับผมก่อนที่จะเล่าเนี่ยต้องบอกว่าตื่นเต้นนะฮะได้คุยกับพี่แจ๊คด้วย
อืม โหขอบพระคุณ
ดีใจมากๆครับผมดีใจมากๆครับผม
ขอบพระคุณครับ
ก็ จริงๆเนี่ยเรื่องเนี้ยผมได้ฟังมาเมื่อประมาณสักเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเองเนี่ย
ครับ
ครับพี่แจ๊ค คือตอนช่วงที่ผ่านมานะ ตุลาคมเนี่ยคุณพ่อเนี่ย
อืม
เข้าโรงพยาบาล
อืม
ไปผ่าตัดตานะครับผมก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ผมก็ไปเยี่ยมคุณพ่อเนี่ยเป็นประจำนะฮะหลังเลิกงานก็ไปเยี่ยม
อืม
คราวเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งบังเอิญนะฮะไปเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยทำงานที่ออฟฟิศเก่าด้วยกัน อ่ะ น้องผู้หญิงคนนี้ผมขอตั้งชื่อว่าน้องดาวแล้วกัน
ครับ
น้องดาวเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุประมาณสักเกือบ30ได้
อืม
คือตอนที่เห็นเนี่ยอยู่ในสภาพที่โอ้โหผ้าพันแผลเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลย
คุย
อ่าผ้าพันแผลเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลยฮะเราก็เอ้าไอ้ดาวไปทำอะไรมาคือดาวเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่ามีความคล้ายกับผู้ชายเนี่ยหน่อยหนึ่ง
อืม อืม
อ่ะดาวไปทำอะไรมาเหรอทำไมสภาพมันถึงได้ย่ำแย่ขนาดนี้ล่ะ
ครับ
ดาวก็อธิบายนะครับบอกว่าถูกรถชนมานะครับเลยทำให้กระดูก ตรงข้อเท้าเนี่ยมันหัก
อา
มันร้าวมันร้าวตอนนั้น
อา
เราก็เฮ้ย ซึ่งตอนที่ทำงานที่เก่าเนี่ยเราไม่ค่อยจะได้คุยกับดาวเลย
ครับ
เนื่องจากว่าอยู่กันคนละแผนก อ่ะคราวเนี้ยเราก็หลังจากที่ไปเยี่ยมคุณพ่อเสร็จมาปุ๊บถ้าหากว่าวันไหนเนี่ยมีเวลาว่างผมก็จะแวะหาน้องดาวเนี่ยก็พูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับถามถึงเรื่องที่ทำงานเก่าอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืมอืมอืม
ก็คุยไปคุยไป คราวเนี้ยอยู่ๆเนี่ยน้องดาวเนี่ยก็มาเรื่องดราม่าเฉยเลย
อืม ครับ
ก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยไอ้ก่อนหน้านี้2 ปีก่อนนะครับเขาเนี่ยมีแฟนอยู่คนหนึ่ง
อืม
ซึ่งแฟนของเขาเนี่ยก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเหมือนกัน พอฟังนี้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันรู้สึกมันหนักอึ้งเลยเฮ้ย
อืม
ก็พยายามที่จะหาเรื่องเปลี่ยนคุยนะฮะแบบไม่อยากให้บรรยากาศในการพูดคุยเนี่ยมันรู้สึกหดหู่
ครับ
ก็อาหาเรื่องเปลี่ยนคุยไปจนกระทั่งก็แวะหาน้องดาวเนี่ยวันไหนที่ผมแบบมีเวลาว่างเนี่ยก็จะแวะคุยกับดาวเนี่ยตลอดเลย
อืมอืม
จนวันหนึ่งนะครับระหว่างที่กำลังคุยกับดาวอยู่เนี่ย ก็คุยไปตอนนั้นประมาณสัก ทุ่มกว่าละ
อืม
ประมาณสักทุ่มกว่าได้ก็คุยเรื่อยเปื่อยไปนางพยาบาลที่อยู่แถวนั้นเนี่ยคนหนึ่งนะฮะก็เดินเข้ามาตรงกลางวงสนทนาเนี่ยพอดีเลย
ครับ
ก็เข้ามานะฮะพูดกับน้องดาวเนี่ยด้วยเสียงที่แบบไม่พอใจอย่างมากเลยบอกกับน้องดาวว่า
อืม
น้อง ที่หลังน่ะกำชับญาตินะ หลังเที่ยงคืนน่ะห้ามเข้ามาเยี่ยมคนป่วย
อืม
ถ้าหากว่าเห็นอีกคราวหน้าน่ะจะเรียกรปภ.เนี่ย
อืม
มาไล่ไป
ครับ
โอ้โหพอผมฟังเนี่ยคือแบบ ปกติเนี่ยเวลาในการเยี่ยมเนี่ยมันจะไม่เกิน 2 ทุ่ม
ครับ
เที่ยงคืนเนี่ยเราก็คิดนะว่าใครจะเข้ามาเยี่ยมมาตอนเที่ยงคืน
เออ
ดาวตอนนั้นก็ส่ายหน้างงเหมือนกัน
เออ
ก็ไม่นะคะหนูก็อยู่ของหนูแบบไม่มีใครมาเยี่ยมคือมันเที่ยงคืนแล้วอะ
อืม
ตอนนั้นอะต้องบอกว่าในวอร์ดเนี่ยมันก็เริ่มที่จะมืดหมดละ
ครับ
สลัวสลัวละ ดาวก็แบบทำหน้างงๆนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าใครมา
อืม
คราวนี้นางพยาบาลแกฟังเสร็จปุ๊บก็ อ้าวไม่ใช่ญาติน้องเหรอ ดาวก็บอกไม่อะครับพี่ใครเหรอที่มาเยี่ยมหนูนะตอนเที่ยงคืนเนี่ย
อืมอืม อืม
นางพยาบาลเนี่ยเขาก็บอกว่า ลักษณะท่าทางของผู้หญิงนะฮะเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ ครับ
คือเขาเนี่ยจะมายืนอยู่ตรงข้างๆเตียงของดาว
อืม
จะมายืนอยู่ในสภาพที่แบบว่าไอ้ผมเนี่ยมันเปียกโชกเลย
ครับ
แล้วก็บดบังลงมาที่ใบหน้านะฮะทำให้มองเห็นหน้าเนี่ยไม่ถนัด
อืม
ใส่เสื้อผ้าเหมือนกับชาวบ้านเก่าๆชุดหนึ่งแล้วก็ผ้าถุงสีดำ
ครับ
มายืนอยู่ตรงข้างเตียงของดาว
อืมอืม
ดาวก็งงว่าใครเหรอว่ามาในสภาพนั้นน่ะแล้วหลังจากที่เขาพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าที่สำคัญน่ะคือช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับช่วงหน้าฝนพอดีช่วงปลายหน้าฝนพอดี
อืม อืม
ผู้หญิงคนนี้จะเข้ามาในสภาพแบบตัวเนี่ยเปียกโชกตลอดเลย
ครับ
แล้วตรงจุดที่เขายืนอยู่เนี่ยมันจะมีน้ำเนี่ยเจิ่งนองอยู่ด้วยหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้หายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีน้ำเนี่ยเจิ่งนองอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
พอได้ยินคำว่าน้ำเจิ่งนองนะฮะสีหน้าของดาวเนี่ยมันเปลี่ยนไปครับพี่แจ๊ค
เออๆๆ
แล้วนางพยาบาลเนี่ยก็เดินผละหายหนีไปเลย
เออ
ซึ่งดาวตอนนั้นน่ะสีหน้าไม่ดีเลย สีหน้าแย่มาก
ครับ
ผมก็พยายามที่จะชวนดาวเนี่ยคุยไปเรื่องอื่นก็เฮ้ยกับมันก็กองหยดน้ำแล้วบางทีมันอาจจะเกิดจากคน
อืม
ในวอร์ดเนี่ยอาจจะเดินทำน้ำหกอะไรต่างๆก็ได้อาจจะพูดจาแบบ
ครับ
ไปเรื่อยเปื่อยเงี้ยตามภาษาเราคราวเนี้ย ดาวพอฟังเสร็จเนี่ยเขาก็ได้อธิบายถึงเรื่องราวหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเนี่ยให้ฟังนะครับ
อืม อืม
เขาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่แฟนเขาเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเหมือนกัน
ครับ
เขาเล่าว่าพี่ต้อมตอนนั้นเนี่ยมันเป็นตอนกลางวันนะ มันเป็นตอนกลางวันแล้วก็แดดเนี่ยเปรี้ยงๆเลย
อืม
แต่ในที่เกิดเหตุเนี่ยเขาพบว่ามันมีกองน้ำเนี่ยเจิ่งนองอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยเหมือนกัน
ครับ
มันก็อาจจะเป็นเรื่องแบบบังเอิญก็ได้เราก็พูดอย่างเงี้ยแต่พี่ต้อมย้อนกลับไปนะพี่5 ปีก่อนเนี่ย
อืม
ดาวเนี่ยมีพี่ชายเนี่ยอยู่1คน
อืม
แล้วพี่ชายเขาเนี่ยก็มีแฟนครับผมซึ่งแฟนของพี่ชายเนี่ยก็เสียชีวิตจากการจมน้ำตายเหมือนกัน
อืมอืม
ไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรต่างๆเนี้ยแล้วก็จมน้ำตายขึ้นมา
ครับ
ซึ่งเหมือนกับดาวเนี่ยอยากจะบอกว่า ทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องภายในครอบครัวของเธอหรือว่าคนในครอบครัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การเสียชีวิตอะไรต่างๆหรือว่าเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะมีเรื่องของน้ำเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม
เราก็ฟังเราก็เอ๊ะมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า
อืม
จนกระทั่งฮะดาวเนี่ยได้นำผมเนี่ยย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนสมัยที่ดาวเนี่ยยังอยู่ชั้นป.3 ป.4 อยู่เลย
ครับ
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ็ค
ครับ
ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยในสมัยประมาณสักเกือบ20 ปีก่อนนู้นเลย ย้อนกลับไปดาวเนี่ย อาศัยอยู่ใน หมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะฮะที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขง
อา อา
ในทางภาคอีสาน ที่นั่น
ครับ
ดาวเนี่ย อาศัยอยู่กับคุณตาคุณยายแล้วก็พ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องต่างๆของดาวอยู่ที่นั่น
อาอา
ซึ่งหมู่บ้านที่ดาวอยู่นะครับพี่แจ็ค จะถูกแบ่งออกเป็น4ส่วน จากถนนที่ถูกตัดผ่านกันในลักษณะของเครื่องหมายบวก
ครับ
ถูกตัดผ่านกันเป็นลักษณะของเครื่องหมายบวกนะฮะ
อืมอืม
แบ่งออกเป็น4ส่วน
อืม
ทางส่วนเหนือเนี่ยจะเป็นทางญาติฝั่งของคุณตา
อืม
ผมขอตั้งชื่อว่าตาคงแล้วกัน
ครับ
ตาคงนะฮะทางฝั่งเหนือ บ้านของตาคงที่อยู่ฝั่งเหนือเนี่ยก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเนี่ยพอดีเลย
อืมอืม
แล้วก็ทางฝั่งใต้เนี่ยจะเป็นญาติทางฝั่งของคุณยายผมขอตั้งชื่อว่าคุณยายมีแล้วกัน
ครับ
คุณยายมีเนี่ย เป็นคนที่มีฐานะพอสมควรนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี้ย โรงเรียนที่ตั้งอยู่นั้นน่ะก็เป็นของตระกูลเนี้ยเหมือนกัน
อืม
เป็นโรงเรียนของตระกูลนี้เลยตระกูลทางฝั่งของคุณยายเนี่ย ผมก็ฟังว่าโอเค แล้ว ในสมัยก่อนนะฮะคุณตาเนี่ย แกเป็นคนที่ชอบเก็บพวกของขลังพวกวัตถุมงคลต่างๆเก็บเอาไว้แล้วแกเนี่ยในสมัยนู้นนะฮะแกก็พอที่จะมีวิชาอาคมเนี่ยอยู่บ้าง
ครับ
ซึ่งวิชาอาคมต่างๆเนี่ยแกก็เอามาเพื่อที่จะช่วยชาวบ้านนี่แหละ
อืม
ช่วยปกป้องชาวบ้านต่างๆต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าไอ้ตรง แม่น้ำโขงเนี่ยในสมัยนู้นเนี่ยมันมักที่จะมีเหมือนกับเป็นกลุ่มโจรนะฮะพี่แจ็คก็คือล่องกันมาตามแม่น้ำแหละแล้วถ้าหากว่าพบเจอหมู่บ้านไหนเนี่ยก็มักที่จะมาเทียบเรือนะแล้วก็ขึ้นมาขโมยข้าวขโมยของหรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะทำร้ายคนในหมู่บ้านเนี่ยก็มีเหมือนกัน
อืม ครับ อ๋อ อาๆ
คุณตาในสมัยหนุ่มๆเนี่ยก็เคย รวมกันกับคนในหมู่บ้านเนี่ยช่วยกันปกป้อง
ครับ
ชาวบ้านจากโจรเหล่านี้แหละ รวมถึงนะฮะด้วยความที่คุณตาเนี่ยแกเป็นคนที่พอที่จะมีวิชาอาคมอยู่บ้างในตอนนั้น
ครับครับ
ก็จะช่วยปกป้องในสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับพี่แจ็ค
อืมอืม
ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งอัปมงคลต่างๆที่ลอยมาตามน้ำบ้างหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของภูตผีวิญญาณต่างๆที่เข้ามารบกวนภายในหมู่บ้านในสมัยนั้นคุณตาเนี่ยก็พอที่จะมีวิชาอาคมในการปกป้องรักษาได้
ครับ อืม ครับ
แต่สิ่งหนึ่งเลยที่คุณตาเนี่ยแกรู้สึกว่าอันเนี้ย คือภัยอันตรายต่อชาวบ้านเนี่ยอย่างมากก็คือ เรือของทางฝั่งข้าราชการ
อืม
ตำรวจทหารต่างๆเนี่ย คือพอขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้เส้นทางตัดผ่านหมู่บ้านเนี้ยเดินผ่าน
อืม อืม
ซึ่งคุณตาบอกว่าอันเนี้ยพอๆกันกับโจรเลยเผลอๆเนี่ยจะหนักกว่าโจรอีก
อืม ครับ
พวกหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็มักที่จะเข้ามาในหมู่บ้านนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรขูดลวด
ขูด
ขูดเนื้อชาวบ้านต่างๆ
ขูดรีดอา อาๆๆๆ
เข้ามาขูดเลือดขูดเนื้อเนี่ยชาวบ้านต่างๆก็แต่ละคนก็เอาตังค์ให้ไปตอนนั้น
อา อ๋อ
คุณตาแกก็คิดนะครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงเนาะเพื่อที่จะปกป้องหมู่บ้านของตัวเองได้
อา
ก็คิดนะฮะ
อืม
จนกระทั่งแกเนี่ยไปได้ความรู้หนึ่งมาครับพี่แจ็ค
ครับ
ไปได้ความรู้หนึ่งมาก็คือการสร้างเสาหลักหมู่บ้านขึ้นมา
อืมอืม
ใช้ในการปกป้องเรื่องของภูตผีวิญญาณก็ได้หรือว่าสิ่งอัปมงคลหรือว่าเรื่องร้ายๆต่างๆเนี่ย
อา
ออกจากหมู่บ้านได้คุณตาก็ได้ความรู้นี้มานะฮะแล้วก็ได้ทำการสร้างเสาหลักหมู่บ้านไอ้ตรงเสาเนี่ยจะเป็นเสาอันประมาณเท่าขาได้
ครับ
ไอ้ตรงหัวเสาเนี่ยก็จะถูกฉลุลายขึ้นมาอย่างสวยงามเลย
อา
ซึ่งเสาเนี้ยมันจะอยู่ภายในพื้นที่บ้านของตาคงแก
อืม
สร้างขึ้นมาในพื้นที่บ้านของตาคงแกนะครับแกก็โอเคสร้างขึ้นมาและมันก็ทำให้หมู่บ้านตั้งแต่นั้นมานะครับพี่แจ็คปลอดภัยมาจากเรื่องต่างๆมาตลอดเลย
อืม
ไม่เคยเกิดเรื่องร้ายเนี่ยขึ้นภายในหมู่บ้านเนี้ยอีกเลยหลังจากที่ตาคงเนี่ยสร้างเสาหลักหมู่บ้านขึ้นมาในพื้นที่บ้านของตัวแก
ครับครับครับ
เอง ฮะพอสร้างเสร็จปุ๊บชาวบ้านก็อยู่กันมาอย่างมีความสุขร่มเย็นต่างๆนะฮะจนตาคงเนี่ยแกก็เริ่มอายุมากขึ้นมากขึ้น
อืม
คราวนี้ตาคงเนี่ยทุกปีทุกปีเลยแกชอบที่จะทำบุญประจำปีหมู่บ้าน
ครับ
กับชาวบ้านกัน
ครับ
แกจะเป็นเหมือนกับหัวแรงเลยฮะที่จะแบบชวนชาวบ้านต่างๆเนี่ยมาทำบุญกันภายในหมู่บ้านเรานะทำบุญประจำปีกันอาจจะเป็นหัวแรงคอยชวนชาวบ้านคนเนี้ยมาทำกัน
อืม
จนกระทั่งปีหนึ่งเนี่ยตาคงแกก็เริ่มที่จะอายุมากขึ้นปีหนึ่งฮะมีอยู่วันหนึ่ง ตาคงแกก็ทำบุญประจำปีหมู่บ้านเหมือนอย่างที่เคยทำแหละ ตรงข้างๆกับริมแม่น้ำโขงตอนนั้นแกก็ทำไป
ครับครับ
จนกระทั่งประมาณสัก ช่วงท้ายของงานช่วงท้ายของงานได้
อืม
จู่ๆเนี่ย เหมือนกับมันมีเมฆฝนมานะฮะตอนนั้นฟ้าเนี่ยครึ้มมาเลยแล้วลมเนี่ยมันก็พัดเข้ามาแรงขึ้นแรงขึ้น
ครับ
น้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยก็ซัดไปซัดมานะฮะลมก็พัดมาแรงขึ้นคล้ายกับเสียงของคนเนี่ยมันกรีดร้องเนื่องจากว่าลมเนี่ยมันพัดมาแรงมากตอนนั้น
อาอา
คล้ายกับเสียงของผู้หญิงในกรีดร้องออกมาแล้วจู่ๆนะฮะ
อา
ในพิธีกรรมในงานครั้งนั้นเนี่ยมีเด็กคนหนึ่งครับพี่แจ็คถูกผีเข้า
อา อาอา
ตัวสั่นเลยเด็กคนเนี้ย ตัวสั่นเลย จู่ๆเนี่ยเด็กคนเนี้ยก็เงยหน้าขึ้นมองตาคงแกนะฮะ
ครับ
ด้วยสีหน้าที่แบบโกรธแค้นมาเป็นสิบสิบปีเลยก็ว่าได้
อืม
มองตาคงแกแล้วจู่ๆนะครับตาคงเนี่ยแกก็เห็นแล้วก็ตกใจ เด็กคนเนี้ยชี้หน้าตาคงนะฮะแล้วก็บอกว่าไอ้คง
อืม
มนมึงอ่ะ มันจะเสื่อมนะ
อืม
เด็กคนเนี้ยพูดกับตาคงอย่างนี้
อืมอืม
ตาคงนะฮะพอได้ยินเนี่ยเด็กคนเนี้ยพูดอย่างเงี้ย จากชายแก่ที่แบบผมเนี่ยงอกเต็มหัวนะพี่แจ๊ค
ครับ
ก้มลงกราบเด็กนะฮะ
อา
ก้มลงกราบเด็กเลยแล้วก็เอาตรงหน้าผากของตัวเองเนี่ยกระแทกพื้น
อา
พร้อมกับพูดคำว่าขอโทษขอโทษ
ครับ
อย่าทำอะไรฉันแล้วก็ คนในตระกูลฉันเลยนะ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ตาคงพูดกับเด็กนะฮะ
อืม
น้ำตาเนี่ยไหลออกมาเต็มหน้าเลยร้องห่มร้องไห้
อืม
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยไม่เคยเห็นตาคงที่แบบว่าเป็นคนที่แบบ กล้าหาญอะไรต่างๆไม่เคยร้องไห้ให้ใครเห็นเลยชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยเห็นกันหมดเลยว่าตาคงเนี่ยตอนเนี้ยร้องไห้ฟูมฟายเลย
อืม อืม
ก้มลงกราบเด็ก
อืม
จนชาวบ้านเนี่ยต้องดึงตาคงเนี่ยขึ้นมาจากพื้นนะฮะ
ครับ
แกก็ยังอยู่ในสภาพแบบว่าโอ้โหร้องไห้ฟูมฟายเลยแล้วสักพักเนี่ยเด็กคนนี้ก็หงายหลังเงือกไปเลย
อืม
จากนั้นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางลมที่เคยพัดเข้ามาแรงๆเนี่ยก็เริ่มจางหายไป
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตะคงในวันนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ หลังจากนั้นมา สภาพร่างกายของตะคงเนี่ยแกก็เริ่มที่จะเจ็บออดๆแอดๆมากขึ้น
อืม
จนตะคงน่ะเสียชีวิตไปครับ
ครับ
พี่แจ็ค
ครับ
เสียชีวิตไป ซึ่งมันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างเรื่องแปลกเนี่ยอยู่อย่างหนึ่ง
อืม
ในระหว่างงานศพของตะคงนะครับ มีเด็กคนหนึ่งพี่แจ็ค
อืม
หายไปจากหมู่บ้าน
อืม
เป็นเด็กประมาณสัก 4-5 ขวบได้
อืม
หายไป ชาวบ้านแล้วก็พ่อแม่ของเด็กเนี่ยต่างพากันหาทั้งคืนเลยครับ
อืม
หาไม่เจอครับพี่แจ็ค
ครับ
จนกระทั่งเช้าของอีกวันหนึ่งมานะฮะ ชาวบ้านเนี่ยเห็นว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างแปลกๆนะฮะ
อืม
อยู่บนยอดต้นตาลที่มันสูงลิบลิ่วนะพี่แจ็คนะ
อืมอืมอืม
จนชาวบ้านเนี่ยปีนขึ้นไปดูครับ
อืม
ก็พบว่าเด็กที่หายไปจากหมู่บ้านนะพี่แจ็ค ไปนอนหมดสติเนี่ยอยู่บนยอดต้นตาล
เฮ้ย ยอดต้นตาล ขึ้นไปนอนบนยอดต้นตาลเนี่ยนะ
ใช่ครับพี่แจ็ค
เออ
หมดสติฮะไปนอนอยู่บนยอดต้นตาลอันเนี้ยยอดต้นตาลเนี้ยมันจะอยู่ในพื้นที่ของโรงเรียน
เออ เออเออ
ที่บอกว่าเป็นโรงเรียนของทางฝั่งคุณยายเขาอะ
เออ
ฮะเด็กเนี่ยไปนอนหมดสติเนี่ยอยู่บนยอดต้นตาล
ครับ
จนกระทั่งเด็กเนี่ยฟื้นขึ้นมานะครับแล้วก็ร้องห่มร้องไห้เลยจำอะไรไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่แล้วทำไมเขาเนี่ยถึงมานอนบนยอดต้นตาลเนี่ยได้
อืม ครับ อืม
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของงานศพของตาคงแก
ครับ
คราวนี้ก็มาถึงฝั่งของคุณยายมีแก
อืม
คุณยายมีตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ เสียอกเสียใจนะจากการเสียไปของตาคงแกก็อยู่ตรง
อืม
ของแกเนี่ยคนเดียว
อืม
เวลาว่างของยายมีเนี่ยแกก็ชอบที่จะไปไหว้นะครับทำเขาเรียกว่าอะไรไหว้พระสวดมนต์
อืม อืม
จะชอบไปไหว้พระสวดมนต์ตรงเสาหลักของหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่บ้านของตาคงแก
อืมอืม
ยายมีก็จะไปไหว้บางทีเนี่ยแกก็ชอบที่จะไปยืนเหม่อมองนะครับไอ้ตรงเสาหลักตรงเนี้ย
อืม
ยืนเหม่อมองเหมือนกับยายมีเนี่ยแกมองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง
อืมอืม
ที่อยู่ตรงเสาหลักตรงนั้น
ครับ
จนกระทั่งสุขภาพร่างกายของยายมีเนี่ยแกเริ่มที่จะเจ็บกระออดกระแอดเหมือนกับตาคงเลย
อืม ครับ
แต่ก่อนที่แกจะเสียเนี่ยแกก็จะกำชับกับลูกหลานเนี่ยแกบอกว่าห้ามรื้อถอนเสาหลักอันเนี้ยเป็นอันขาดนะ
อา อืมอืม
นั่นคือสิ่งที่ยายมีเนี่ยกำชับกับลูกหลานเนี่ยเอาไว้
ครับ
ลูกหลานก็รับปากบอกจะไม่ทำเด็ดขาดเลยไม่ทำเด็ดขาดเลย
อืม
จนกระทั่งยายมีเนี่ยเสียไป
อืม
เสียชีวิตไป หลังจากที่หมู่บ้านแห่งเนี้ย ไม่มีทั้งตะคงแล้วก็ยายมีแล้วครับ
อืมอืม
บรรยากาศในยามค่ำคืนเนี่ยมันจะน่ากลัวอย่างมากเลย
ครับ
พอดึกสงัดเนี่ยโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเงียบกริบ ภายในหมู่บ้าน จนกระทั่งบางค่ำคืนนะครับพี่แจ็ค มันจะมีเสียงของคนร้องไห้เนี่ย
ครับ
มาจากริมแม่น้ำโขง
อืม
บางทีก็เป็นเสียงของคนเนี่ยหัวเราะออกมา
อืม อืม
และที่หนักที่สุดนะครับพี่แจ็ค ทุกคนในหมู่บ้านนะฮะบางคนนะครับ เขาได้ยินเหมือนกับเป็นเสียงของขบวนแห่นะฮะขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
อา อุ๊ย อืม
ร้องรำทำเพลงร้องรำทำเพลงเนี่ยครับมีการเล่นดนตรีต่างๆเนี่ยขึ้นมาจากแม่น้ำโขงเลย
อืมอืม
และชาวบ้านทุกคนเนี่ยไม่มีใครกล้านะฮะแอบมาดูกันเพราะว่าทุกคนเนี่ย
อืม
คิดเหมือนกันเลยว่า
ครับ
มันดึกขนาดนี้แล้วอ่ะมันจะมีขบวนแห่เนี่ยได้ยังไงกัน
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยไม่กล้าออกไปดูเลย เรื่องราวต่างๆก็เกิดขึ้นมานะฮะในช่วงนั้นเนี่ยชาวบ้านต่างๆก็เริ่มเกิดความกลัวต่างๆเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น
อา ครับ
จนกระทั่งมันมีอยู่คืนหนึ่งครับพี่แจ็ค
อืม
มันมีอยู่คืนหนึ่งชาวบ้านในคืนนั้นเนี่ยก็หลับกันไป ต้องใช้คำว่าชาวบ้านเกือบทั้งหมดนะ
อา
เกือบทั้งหมดในหมู่บ้านนะครับพี่แจ็คฝันฮะ
ครับ
แล้วก็ฝันเห็นเหตุการณ์เดียวกันด้วย
ทั้งเกือบทั้งหมู่บ้านอะนะ
ใช่ฮะ
เออๆ
เกือบทั้งหมู่บ้านเนี่ยฝันเห็นเหตุการณ์เดียวกันครับฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
เออ เออ เออ
ในสภาพที่ตัวเนี่ยเปียกโชกเลยเดินมาก็หัวเราะเบาๆนะครับ
เออ ครับ
จนกระทั่งมาหยุดยืนอยู่ตรงกลางหมู่บ้านที่บอกว่าตรงที่มันตั้ง
อืม
เสาหลักจำลองเนี่ย
อืม อืม
เอาไว้ตรงกลางหมู่บ้านตรงนั้น พอผู้หญิงคนนี้มาหยุดยืนอยู่ตรงเนี้ยเขาก็หัวเราะขึ้นมานะฮะ
อืม
แผดเสียงหัวเราะออกมาเนี่ยอย่างสะใจเลย
อืม
จากนั้นเนี่ยก็เดินหายออกไปจากหมู่บ้าน
ครับ
เดินหายออกไปเลยชาวบ้านในคืนนั้นนะฮะที่ฝันกันมาเนี่ย
อืม
ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ต้องตกใจครับพี่แจ๊คเพราะว่าทุกคนเนี่ย
ครับ
พบว่าเสาหลักที่น่าจะอยู่ที่บ้านของตาคงแกนะฮะมันถูกถอนออกมา
อืม อืม
แล้วก็ถูกมาทิ้งไว้ตรงจุดเดียวกันกับ ที่ผู้หญิงในความฝันคนนั้นน่ะมายืนอยู่
อืม อาๆๆๆ
เอาถูกมาทิ้งไว้ตรงกลางหมู่บ้านเลย
อาๆ
ทุกคนก็ต่างพานกลัวครับพี่แจ๊ค
อา
แล้วจากนั้นเนี่ยก็เอาไอ้เสาหลักเนี้ยเอาไปปักไว้ที่บ้านของตาคงเนี่ยตามเดิม
ครับ
ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่ตาคงแล้วก็ยายมีเนี่ยเขาเสียไปเนี่ยชาวบ้านก็เริ่มที่จะไม่ทำบุญประจำปีแล้ว
อืม ครับ
ช่วงนั้น
อืม
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์เนี้ยขึ้นมาแหละชาวบ้านก็เริ่มกลัวกัน
อืม
แล้วก็เริ่มกลับมาทำบุญประจำปีเนี่ยเหมือนดังเดิม
ครับ
กลับมาทำบุญ เหตุการณ์ต่างๆในหมู่บ้านเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเบาบางลงความน่ากลัวต่างๆเนี่ยค่อยๆเลือนหายไปนะครับพี่แจ็คนั่นก็คือเรื่องราวที่น้องดาวเนี่ยเล่าให้กับผมฟัง
อืม อืม อืม
เธอเนี่ยบอกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านเธอในครั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะตามเข้ามาเกี่ยวพันถึงชีวิตของคนในครอบครัวของเธอเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้
อืม เหมือนเป็นอาถรรพ์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพี่แจ็ค
อืมอืม
จนกระทั่งถ้าหากว่าเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ย เหมือนกับถ้าหากว่า
อืม
เราเนี่ยลองไปถามผู้เฒ่าผู้แก่ที่แบบอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับตาคงและก็ตามีนะฮะซึ่งบางคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยถ้าเกิดถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสมัยก่อนเนี่ย
อืม อืม
คนแก่ในสมัยนั้นเนี่ยจะไม่พูดออกมาเลย
ครับ
แต่จะบอกแค่เพียงอย่างเดียวว่าสิ่งที่ตาคงทำในตอนนั้นเนี่ยทำไปเพื่อที่จะปกป้องคนในหมู่บ้าน
อืม
ถ้าหากว่าตาคงเนี่ยไม่ทำอย่างนั้น หมู่บ้านเนี้ยก็อาจจะไม่มีมาจนถึงทุกวันนี้ก็ได้ครับผม
อืม
นั่นก็คือสิ่งที่ยังค้างคาใจว่าตาคงเนี่ยแกทำอะไรในเหตุการณ์ในสมัยก่อนนู้นในการตั้งเสาหลักนี้ขึ้นมานะฮะพี่แจ็ค
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องราวที่ยังคงไม่คลี่คลายนะฮะยังไม่ทราบเหมือนกันว่าตาคงเนี่ยแกทำอะไรไป
ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับพี่แจ็คครับผม
อา อา คือต้องบอกว่าความเชื่อบางสิ่งบางอย่างอะนะครับมันจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่าง การช่วยเหลือ กับการทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน เราก็ไม่รู้ไงว่าวันนั้นเนี่ยตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถูกไหม
อ๋อ
มันไม่มีใครรู้ความจริงได้เลยกลายเป็นว่า
ครับพี่แจ็ค
สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตทั้งหมดมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อๆกันมา
ใช่ครับพี่แจ็ค
เล่าต่อๆกันมาอยากให้ story เนี่ยมันเป็นแบบนี้
อืม
เออแต่ความจริงอีกแบบนึงเขาอาจจะไม่อยากให้รู้ก็ได้ ถูกไหมฮะเพราะว่า
ครับพี่แจ็ค
บางสิ่งบางอย่างนะครับคนส่วนใหญ่จะรับความจริงไม่ค่อยได้ก็ต้องยอมรับอย่างนี้ก่อนยิ่งเป็นความจริงที่มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อ มันจะยิ่งแบบ
อ่าฮะ
ถ้ามันเป็นความจริงแล้วมันทำให้ความเชื่อนั้นมันค่อยๆ ถูกทำลายลงอ่ะคนจะยิ่งคนมีความเชื่อนะจะยิ่งต่อต้าน
อ่าครับผม
บางทีเขาอาจจะเลยเลือกทางที่ไม่เป็นไรงั้นฉันเล่าแบบนี้ เล่าให้มันดูเป็นความเชื่อในแบบที่
อืม
ให้มันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ
ครับผมแจ็ค
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้คงความเชื่อนี้เอาไว้ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
อ่าฮะ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เฉพาะสถานที่แห่งนี้นะผมเชื่อว่า หลายๆสถานที่ที่เขามีตำนานมีความเชื่ออยู่ที่ว่าเขาอ่ะอยากจะให้คนรุ่นหลังเนี่ยเชื่อแบบไหน เพราะมันจะมีการส่งต่อความเชื่อกันว่าอ๋อเรื่องราวนะมันจะต้องเป็นแบบนี้ มันจะต้องแบบนี้อย่างนี้นะ
อ่า
เราจะไม่ไปทางอื่นถ้าทางอื่นเนี่ยเดี๋ยวคนรุ่นหลังเขาจะ ทำลายความเชื่อนี้ซะ มันก็จะ
อ่า
กลายเป็นสิ่งที่ สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะถูกทำลายลงก็ได้ไง
อ่าครับผม
นะฮะนั่นคือเรื่องราวของเสาหลักหมู่บ้านความเชื่อ ความศรัทธามันก็มักจะมากับเรื่องพวกนี้แหละครับ เรื่องพวกนี้หมายถึงว่าเรื่องราวสตอรี่ที่
อ่าฮะ
มันคือสิ่งลี้ลับอะ สิ่งลี้ลับบางเรื่องก็ปล่อยให้มันเป็นสิ่งลี้ลับไป
อ่า
คุณต้อมคุณผู้ชมผู้ฟัง
ครับผม
ไม่ต้องไปรู้มันหมดซะทุกเรื่องก็ได้ ถ้าเราไปรู้หมดซะทุกเรื่องเราก็จะไม่มีสิ่งลี้ลับให้เราเอาไว้ค้นคว้าหาคำตอบ
ครับผม
นะโอเคได้ครับคุณต้อมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเล่าดีจังเลยอ่ะเก่งมาก
ครับผมต้องขอบคุณตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ครับพี่แจ็ค
เนี่ย คือการฝึกวิชามาเรื่อยๆไงแล้วเล่าเพลินเพลินและจำแม่น
ครับผม อ่าฮะ
โอเคครั้งหน้ามีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมา
ได้ครับผมพี่แจ็ค
นะขอบพระคุณมากคุณต้อมโรงละครผีครับ
ครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ